ถ้าหากคุณกำลังมองหาร้านสุ่ม Robux และไอดีไก่ เราขอแนะนำ Smokebux สุ่มไก่ตันกล่องละ 15 บาท สุ่ม Robux กล่องละ 30 บาท และจำหน่ายไก่ตันพร้อมเล่นราคาถูก แถมเพจยังรับกด gamepass และกดผลถาวรอีกด้วย เชิญมาตามกันได้ที่เพจ Smokebux หรือ www.smokebux.net
สวัสดีครับ
โกโจ Thunderbolt ไม่โดน โอเค ออริโน turn draw นี่ไง Thunderbolt ดัก Magician Girl draw โอเค เข้ามาโกโจ เข้ามาโกโจ Thunderbolt โอ้ไม่โดน โอเค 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 draw ขออนุญาตฟื้นฟูเลือด นี่ไง Black Magician Girl ขอใช้ Thunderbolt draw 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 นี่ไง เจอ Mirror Force หน่อย ซ้ายขวา AB AB ซ้ายขวา Dodge มา นี่แลกหมัดหน่อยไหม Thunderbolt ขอเชิญ Black Magician Girl ในรูปแบบโจมตี แล้วตามด้วยซ้ายขวาซ้ายขวา AB นี่ฮีน โอ้ Original Turn Black Magician Girl ขอการโจมตีทั้งหมดด้วย Mirror Force ตีนี่ไงโดนไป45 damage ได้เวลา ใช้สายฟ้าแสนโวลต์ ซ้ายขวาซ้ายขวา ตามด้วย Magician Girl แล้วจากนั้น ขอเรียกอาเทม อู้เจอดาบผนึกแห่งแสง ซ้ายขวาฮึบเบค Dark Magician เฮ้ยไม่ใช่ Black Magician ตามด้วยสายฟ้า จี combo สั่งตาย แล้วเจอ ดาบผนึกแห่งแสง ซ้ายขวา Dark Magician ตามด้วยสายฟ้า ปึ๊บซ้ายขวาซ้าย โอซีริสไม่ใช่ monster แต่มันเทพเกือใช้ไม่โดน โอเคได้อยู่ ซ้ายขวา Mirror Force โอเค ไม่โดน Thunderbolt นี่นี่นี่ หลบมา Black Magician Girl โอ้ เฮ้ย Black Magician หรือ Dark Magician วะจำชื่อไม่ได้ ขอเดินเชื่อ draw สายฟ้าแสนโวลต์ นี่ไง ซ้ายขวาซ้ายขวา draw draw สายฟ้าแสนโวลต์
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
หี
อ้า
I'm about to come up.